บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับ ผมกำลังอยู่ที่มัสยิดอาริช นะครับมัสยิดอาริชเนี่ยก็คือว่า เป็นมัสยิดที่สถานที่ตรงนี้นะครับ ในอดีตก็คือเป็นสถานที่ที่ท่านนบีมุสลิมนะครับ บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับได้สร้างนะครับคล้ายๆที่มั่นนะครับให้กับท่านนบีนะครับตรงนี้นะครับตอนที่เกิดนะครับ สงครามบะดัร นะครับ ท่านซะอิบนุมุอาซเป็นคนเสนอนะครับท่านนบีเนี่ยได้ได้มีให้มีการสร้างนะคล้ายๆที่มั่นตรงนี้นะให้ท่านนบีหากเพราะว่าหากว่าชาวมุสลิมเนี่ยเพียงพล้ำนะครับท่านนบีเนี่ยก็สามารถที่สามารถที่จะกลับไปยังรีบกลับไปยังเมืองมะดีนะห์นะครับอ่าแล้วก็ ไปรวมตัวนะครับอ่ากับ ชาวเมืองมะดีนะห์นะครับอ่า ได้นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็เป็นมัสยิดนะครับอ่าอาริชนะครับอ่าสำหรับสถานที่เกิดนะครับอ่าสงครามบะดัรเนี่ยนะครับอ่าก็คือบริเวณนี้นะครับ อ่าบิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์นะครับ อ่า นี่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับที่ เกิดนะครับอ่า สงครามบะดัรนะครับ อ่า บริเวณนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่าบริเวณนี้นะครับ สงครามบะดัรเนี่ยนะครับอ่าเป็นสงครามคามที่เกิดขึ้นนะครับอ่าใน ปีฮิจเราะห์ศักราชที่สองนะครับอ่าตรงกับช่วงเดือนรอมฎอนนะครับอ่านั่นก็คือว่า เหตุของสงครามนะครับก็คือ ตอนที่ท่านนบีนะครับและก็บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับได้ ฮิจเราะห์นะครับจากเมืองมักกะฮ์มามะดีนะห์เนี่ยนะครับท่านนบีนะครับและบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็ได้ทิ้งทรัพย์สินนะครับ ทิ้งทรัพย์สินทิ้งบ้านต่างๆที่มักกะฮ์นะครับ แล้วก็ทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยถูกพวก มุชริกีนเนี่ยนะครับยึดนะครับมุชริกีนในมักกะฮ์เนี่ยยึด อ่าแล้วก็ ท่านนบีนะครับ ก็ต้องการนะครับหลังจากที่ได้มา ปักหลักอยู่ที่เมืองมะดีนะห์แล้วเนี่ยนะครับ ท่านนบีพอในฮิจเราะห์ศักราชที่สองนะครับ ท่านนบีเนี่ยก็ได้นำนะครับ มุสลิมเนี่ยกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ได้ประกาศทั้งหมดนะครับ คือเอาคนที่พร้อมนะครับ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะดักนะครับกองคาราวานนะครับซึ่งนำโดยท่านอบูซุฟยานตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยมุชริกีนนะครับอาอาชีพของชาวมักกะฮ์เนี่ยนะครับก็คือเขาเนี่ยจะ ทำอาชีพค้าขายนะครับทำอาชีพค้าขายโดยที่นำสินค้านะครับ จากเมืองชามเนี่ยนะครับไปค้าขายไปค้าขายนะครับอย่างเยเมนเอาสินค้าจากเยเมนเนี่ยไปค้าขายที่เมืองชามนะครับอาชีพหลักของชาวมักกะห์เนี่ยคือค้าขายนะครับ ลิอิลาฟิกอรัยชอีลาฟิฮิมริฮละตัชชิตาอิวัศศอยฟนะครับเขาเนี่ยเดินทางนะครับในฤดู หนาวนะครับไปยังเยเมนนะครับแล้วก็ฤดูร้อนนะครับไปยังเมืองชามนะครับ ตอนที่ ท่านอบูซุฟยานเนี่ยนะครับตอนที่ยังไม่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับได้ นำนะครับกองคาราวานเนี่ยนะครับไปยังค้าขายไปค้าขายยังเมืองชามและพอตอนกลับจากชามที่ที่จะกลับไปยังมักกะห์นะครับก็ต้องผ่านบริเวณแถวเมืองมะดีนะห์นะครับท่านนบีเนี่ยก็เลยมาดักกองคาราวาน นะครับตอนนั้นเนี่ยออกมาเนี่ยประมาณสามร้อยสิบสามถึงสามร้อยสิบสี่ท่านนะครับอ่าแล้วก็มายังณจุดจุดนี้นะครับ ท่านอบูซุฟยานเนี่ยก็ได้ส่งนะครับสายลับมานะครับ คนที่จะมาสำรวจนะ เส้นทางเพราะว่าเขาเนี่ยก็ต้องระวังตัวอยู่แล้วนะครับว่าจะโดนมุสลิมนะครับ ยึดกองคาราวานนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ เขาเนี่ย ก็สามารถที่จะหลบหนีนะจาก มุสลิมได้ และก็ขณะเดียวกันนะครับก็ได้ส่งสารเนี่ยนะครับ ไปยัง ไปยังไปยังมุชริกีนที่อยู่ในมักกะห์นะครับเพื่อให้มาช่วยคุ้มกันนะครับกองคาราวาน นะ ทีนี้เนี่ย เมื่อเมื่อเมื่ออบูซุฟยานนะครับนำกองคาราวานเนี่ยนะครับ กลับไป คือสามารถที่จะรอดพ้นนะครับจากมุสลิมได้เนี่ยก็คือเขาก็แจ้งข่าวไปยัง มุชริกีนที่ออกกันมาเพื่อคุ้มครองกองคาราวานเนี่ยออกกันมาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน นะครับ ทีนี้เนี่ยก็คือ ก็บอกว่า คือส่งสารไปใหม่ว่าไม่ต้องมาแล้วเพราะว่าตอนนี้คือปลอดภัยแล้วนะครับ อ่า ปลอดภัยแล้วนะครับอ่าทีนี้ สามร้อยคนเนี่ยก็คือกลับดังนั้นเนี่ยก็เหลือประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับอ่าโดยที่ว่าคนที่ไม่ยอมกลับนะครับอ่าคนที่ต้องการที่จะอ่าอยากจะทำสงครามมุสลิมน่ะนะครับอ่าก็คือ อ่าอีกประมาณเนี่ยพันคนนะครับโดยแกนนำหัวโจกก็คือ อ่าอบูญะฮัล อ่านะครับซึ่งอบูญะฮัลเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยจะไม่กลับนะเราจะไปที่บะดัร นะอ่าเราจะฆ่าอูฐจะกินอูฐกันจะ ดื่มเหล้าอะไรกันที่บาดัรนะครับจะมาฉลองกันนะครับแล้วก็จะให้ชาวอาหรับเผ่าอื่นๆเนี่ย กล่าวขวัญนะ ถึงชัยชนะของเรานะครับ อบูญะฮัลเนี่ยไม่ยอมกลับนะครับ ทีนี้นะครับท่านนบีเนี่ยก่อนที่ เมื่อท่านรู้ว่าพวก พวก มุชริกีนมักกะฮ์เนี่ยมาเพื่อจะทำสงครามแล้วนะครับ ท่านเนี่ยก็เลยถามนะ บรรดาซอฮาบะห์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเนี่ยต้องการที่จะ ต้องการที่จะขอ ขอความเห็นนะจากชาวอันซอรนะครับ เพราะว่าในส่วนที่สัญญาอะกอบะห์นะ ชาวอันซอรเนี่ยก็คือว่า ก็คือว่าจะปกป้องคุ้มครองท่านนบีนะครับ ในที่ไหนในเมืองมะดีนะห์แต่ว่าเมืองบาดัรเนี่ยคืออยู่ห่างจากเมืองมะดีนะห์นะ ประมาณ ประมาณร้อยกิโลนะครับประมาณร้อยกิโลนะครับ ท่านนบีเนี่ยก็ถามนะบรรดาซอฮาบะห์ว่าจะคิดยังไงนะว่ามาทำสงครามนะครับ ที่บาดัรเนี่ยนะครับเขาก็ ชาวชาวมุฮัจิรีนเนี่ยทุกครั้งที่ท่านนบีถามนะครับอ่าก็คือว่าสนับสนุนท่านนบีเต็มที่นะครับให้มาทำสงครามอ่านะครับที่เมืองอ่าบาดัรนะครับอ่า แล้วก็ท่านไซนุมุอาซนะครับอ่าก็ได้ ถามท่านนบีเหมือนบอกว่าท่านเหมือนเหมือนว่าต้องการจะฟังคำตอบจากพวกเรานะครับอ่าท่านบอกว่าใช่นะครับอ่าแล้วก็ท่านไซนุมุอาซเนี่ยก็คืออ่าได้พูดท่านนบีนะครับอ่าว่าท่านเนี่ยอ่าแล้วก็ชาวอันซอรเนี่ยคือศรัทธานะครับต่อท่านนบีไม่ว่าท่านนบีเนี่ยจะนำไปไหนจะพาพวกเราเนี่ยไปทำสงครามนะครับอ่าไป อ่าไปไปไหนก็แล้วแต่นะครับอ่า เราเนี่ยก็จะตามนะครับอ่าท่านนบีนะครับอ่าแล้วเราแล้วท่านนบีก็จะได้เห็นว่าพวกเราเนี่ยคือเป็นกลุ่มชนที่เป็นนักรบอ่านะครับดังนั้นเนี่ยท่านนบีเนี่ยก็พอใจนะครับอ่าก็เลยนะครับออกมายังบาดัรตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ทีนี้เนี่ย ท่านนบีนะครับอ่าก็ได้มีการตั้งที่มั่นนะครับอ่าแล้วก็ มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับชื่อท่านฮุบาบ บิลมุนซิรนะครับอ่าก็ได้เสนอนะครับอ่าให้ตั้งที่มั่นที่มุสลิมเนี่ยสามารถที่จะครอบครองบ่อน้ำได้ นะครับอ่าแล้วก็ ก่อนก่อนที่จะเสนอเนี่ยก็ถามท่านนบีก่อนนะครับมารยาทของซอฮาบะห์อ่าถามท่านนบีว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์อ่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ท่านเนี่ยถูกบัญชาให้ตั้งตัวนี้หรือว่าเป็นยุทธวิธีนะครับที่ท่านนบี คิดนะครับ แล้วก็ท่านนบีบอกว่าคือเป็นยุทธวิธีนะแต่ท่านฮุบับเนี่ยบอกว่าเสนอนะให้ย้ายฐานที่มั่นอีกนิดนึงเพื่อที่จะสามารถที่จะครอบครอง นะครับ บ่อน้ำไม่ให้พวกมุชริกีนเนี่ยมากินน้ำได้นะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนที่สงครามเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับท่านนบีเนี่ยขอดุอาอย่างหนัก นะครับขอดุอาจากอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยอย่างหนักเลยนะครับให้อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้คุ้มครองนะครับอ่าแล้วก็ท่านนบีบอกว่าหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยให้กลุ่มชนเหล่านี้เนี่ยพินาศให้กลุ่มชนมุสลิมเนี่ยวิบัตินะครับให้กลุ่มมุสลิมเนี่ยพ่ายแพ้ก็จะไม่มีใครเนี่ยที่จะอิบาดะห์ต่อพระองค์ นะครับอ่าท่านนบีเนี่ยขอดุอาอย่างหนักเลยนะครับอ่าแล้วก็เมื่อสงครามนะครับอ่าทวีความรุนแรงมากขึ้น นะครับอ่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยก็ได้ส่งมาลาอิกะห์นะครับอ่ามาช่วยเหลือนะครับอ่าชาวมุสลิมนะครับอ่าก็มีบางรายงานนะครับอ่าว่า ชาวมุสลิมต้องการที่จะ ตัดหัวนะจะจะฟัน ชาวมุชริกีนนะครับอ่าแล้วก็อยู่ๆก็คือว่าเห็นหัวเขาเนี่ยหัวมุชริกีนเนี่ยขาดลงแล้วโดยที่ว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ฟันเลยนะครับเมื่อเขานำเรื่องนี้เนี่ยไปบอกท่านนบีนะครับท่านก็บอกว่านั่นคือเป็นการช่วยเหลือที่มาจากชั้นฟ้าชั้นที่สามอ่านะครับนั่นคือว่ามาลาอิกะห์ลงมาช่วยนั่นเองนะครับจนสุดท้ายแล้วนะครับสงครามเนี่ยก็จบลงด้วยการที่มุสลิมนะครับเป็นฝ่ายชนะสงครามนะครับโดยที่สามารถสังหารอบูญะฮัลได้และก็แกนนำคนอื่นๆและก็พวกมุชริกีนเนี่ยตายไปเนี่ยหกสิบคนนะอ่าแล้วก็ สำหรับ ชาวและก็ถูกจับเป็นเชลยอีกเจ็ดสิบคนนะครับอ่าแต่สำหรับชาวมุสลิมนะครับอ่าก็ ได้รับชะฮีดนะครับอ่าก็คือ สิบสี่ท่านนะครับอ่าซึ่งเป็น ชาวอันซอรเนี่ยแปดท่านนะครับแล้วก็เป็นชาวมุฮาญิรีนเนี่ยหกท่านนะครับอ่าเป็นชาวมุฮาญิรีนเนี่ยหกท่านนะครับอ่าแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับท่านนบีเนี่ยก็ได้เดินทางกลับนะครับอ่าแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ก็เดินทางกลับมาดีนะซึ่งเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ก่อนก่อนที่จะเกิด สงครามเนี่ยท่านนบีบอกจุดเลยนะครับว่าตรงเนี้ยใครจะถูกฆ่าใครจะถูกฆ่าอ่าตรงนี้อบูญะฮัลจะถูกฆ่านะครับอ่าจะแกนนำเนี่ยที่จะถูกฆ่าเนี่ยท่านนบีเนี่ยบอกจุดเลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะครับอ่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเราจะไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับอ่าที่เป็นที่ฝังศพนะครับบรรดาชูฮาดะนะครับทั้งสิบสี่ท่านนะครับอ่าซึ่งตรงนี้นะครับที่มัสยิดอาริชตรงนี้นะครับอ่าก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์